สวัสดีครับ วันนี้พบกับปลานิลทอดราดพริกนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทอดปลาไปก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำพริกแกงรอนะครับ ทำพริกแกงรอปลา พริกแกงที่ลุงทำนี่มันเป็นพริกแกงที่ผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถทำได้เลย มันผัดมาแล้วนะครับ เราผัดไว้เพื่อเตรียมความพร้อมเวลาออเดอร์มามากๆ เราก็จะทำได้เร็วขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผัดตามธรรมชาติของเราที่เคยทำกินกันนั่นแหละครับ ร้านอาหารก็จะทำแบบนี้ เราก็จะผัดไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเติมกะทินิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องมาก แต่งเติมรสชาติให้พอดีกับที่เราชอบนะครับ ของลุงใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะครับ เราก็ตามด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ รสชาติเพื่อนๆก็ไปปรุงแต่งเอาเองนะครับ ที่แน่ๆก็อย่าลืมผงนัว ผงนัวลืมไม่ได้นะครับ เช้านี้อาจจะมีเสียงแปลกปลอมนะครับ เข้ามาเป็นช่วงๆนะครับ ก็น้องเบียร์เขาเพิ่งจะตื่นมาครับ แล้วก็เห่านะครับ เช้านี้ก็ออกมาอยู่หลังบ้านครับ พอดีลุงอยู่บนบ้านก็ได้ยินเสียงกันตลอดนะครับ ใช่ อย่าลืมผงนัวครับ ต้องใส่ ไม่ใส่จะไม่อร่อย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ยังไงก็ต้องอร่อยอยู่แล้วนะครับ ใส่พริกป่นลงไปเพราะว่าลูกค้าต้องการเผ็ดนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเผ็ด เราก็เติมพริกป่นลงไปอีกหนึ่งช้อนนะครับ เพราะว่าพริกแกงเราเผ็ดไม่มากครับ คนต่างชาติจะไม่ชอบเผ็ดมาก สุดท้ายก็คือใบโหระพานะครับ ใบโหระพาใส่ลงไป แล้วเราก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ชิมรสชาติให้ใช้ได้นะครับ เท่านี้เองก็เสร็จแล้วครับ ปลานิลทอดราดพริกของลุงศักดิ์นะครับ ร้านลุงศักดิ์อยู่ที่แรนโชคูคามังกา แคลิฟอร์เนียนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ลุงจะได้มีแรงนะครับ มีแรงทำคลิปต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าลุงจะไม่ค่อยมีเวลาก็จะพยายามเผยแพร่นะครับ คลิป ต่างๆที่ลุงทำมานะครับ เพื่อให้คนที่ยังไม่รู้จะได้รู้เอาไปทำมาหากินกันได้นะครับ จะได้ไปต่อยอดกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกับน้ำซอส เพื่อจะเอาไปตุ๋นกระดูกหมูนะครับ ที่ลุงทำมานานแสนนานนะครับ จากร้านของลุงเองนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายกำลังใจที่ให้จดจำขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม